แม้ไม่อาจเทียบหนึ่งในล้าน ลูกขอตั้งปณิธาน สานสิ่งที่พ่อสร้างไว้ จะขอเดินตามรอยเท้าพ่อไป เหนื่อยยากเพียงไหน ไม่ทำให้พ่อผิดหวัง
พอเพียงมีความหมายกว้างขวางยิ่งกว่านี้อีก คือคำว่าพอ ก็พอเพียงนี้ ก็พอแค่นั้นเอง คนเราถ้าพอในความต้องการ ก็มีความโลภน้อย เมื่อมีความโลภน้อย ก็เบียดเบียนคนอื่นน้อย ถ้าประเทศใดมีความคิดอันนี้ มีความคิดว่าทำอะไรต้องพอเพียง หมายความว่าพอประมาณ ซื่อตรง ไม่โลภอย่างมาก คนเราก็อยู่เป็นสุข พอเพียงนี้อาจจะมี มีมาก อาจจะมีของหรูหราก็ได้ แต่ว่าต้องไม่เบียดเบียนคนอื่น พระราชดำรัส เนื่องในโอกาส วันเฉลิมพระชนมพรรษา ณ ศาลาดุสิดาลัย วันที่ สี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด
ยินดีต้อนรับคณะกรรมการ การประเมินสถานศึกษาพอเพียง เป็นศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ด้านการศึกษา ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
โรงเรียนอุบลรัตน์พิทยาคม ตั้งอยู่เลขที่ สามร้อยสิบหก หมู่ สอง ตำบลเขื่อนอุบลรัตน์ อำเภออุบลรัตน์ จังหวัดขอนแก่น สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาขอนแก่น เปิดสอนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก มีนักเรียนทั้งหมด หนึ่งพันสองร้อยสาม คน ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งสิ้น หกสิบห้า คน บริหารงานโดยนางพัชรินทร์ชัยสมบัติ ผู้อำนวยการโรงเรียน พร้อมด้วยนายเกียรติศักดิ์พลคชา นางเพ็ญประภาสุยกระเดือง และนายเวียงชัยอติรัตนวงศ์ รองผู้อำนวยการโรงเรียน วิสัยทัศน์ โรงเรียนอุบลรัตน์พิทยาคม จัดการศึกษาสู่มาตรฐานสากล ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อัตลักษณ์ ความรู้คู่คุณธรรม น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โรงเรียนอุบลรัตน์พิทยาคม ได้น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาใช้ในการบริหารจัดการศึกษา โดยขับเคลื่อนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ดังนี้ ด้านบุคลากร ผู้บริหารมีความรู้ความเข้าใจในหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ประพฤติตนเป็นแบบอย่างที่ดี โดยน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาประยุกต์ใช้ในการบริหารจัดการสถานศึกษาอย่างเป็นเหตุเป็นผล พร้อมมุ่งมั่นขยายผล หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สู่โรงเรียนเครือข่ายและชุมชน
โรงเรียนอุบลรัตน์พิทยาคม ได้น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาใช้ในการบริหารการศึกษา โดยมีการวิเคราะห์บริบทของชุมชน และบริบทของสถานศึกษา เพื่อที่จะนำมาจัดทำเป็นแผนกลยุทธ์ วิสัยทัศน์ พันธกิจ และเป้าประสงค์ โดยการมีส่วนร่วมของชุมชนและภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วน และมีการบูรณาการในหลักสูตร และทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ รวมทั้งกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน โดยมีเป้าประสงค์ในการพัฒนา คือพัฒนาผู้เรียนให้มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ มีคุณธรรมจริยธรรม มีความรู้เท่าทันต่อการเปลี่ยนแปลงของโลก เพื่อให้ดำรงชีวิตอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข
ครูและบุคลากรทางการศึกษา มีความรู้ความเข้าใจ ออกแบบ และจัดกิจกรรมการเรียนรู้ มีสื่อและนวัตกรรมการเรียนรู้ เกี่ยวกับการนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาบูรณาการในการจัดทำแผนการเรียนรู้ มีการพัฒนาหลักสูตร มีการใช้สื่อ เทคโนโลยีในการเรียนรู้อย่างหลากหลาย ผู้เรียนสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน อีกทั้งกลุ่มสาระการเรียนรู้ ถ่ายทอดประสบการณ์ในการจัดการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ให้เพื่อนครูในกลุ่มสาระการเรียนรู้ เพื่อเป็นแนวทางในการจัดการเรียนรู้ ครูแกนนำได้นำบทเรียนความสำเร็จในการจัดการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง การถอดบทเรียนของตนเอง จัดทำเป็นสื่อขยายผล สู่องค์กรภายนอกและสถานศึกษาอื่น
สำหรับการจัดการเรียนรู้บูรณาการเศรษฐกิจพอเพียงของกลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม กระผมนายนุกูลศรีโอดครูแกนนำการจัดการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เรื่องวัฒนธรรมและภูมิปัญญา รายวิชาประวัติศาสตร์ ซึ่งหน่วยนี้นะครับนักเรียนก็จะได้เรียนรู้ในเรื่องของวัฒนธรรมภูมิปัญญาไทย ภูมิปัญญาท้องถิ่นในชุมชนของตนเอง โดยนำมาบูรณาการกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ส่งผลให้นักเรียนได้ตระหนักและเล็งเห็นคุณค่าของวัฒนธรรม ภูมิปัญญาไทย อีกทั้งนักเรียนได้อนุรักษ์ สืบสาน วัฒนธรรมภูมิปัญญาท้องถิ่นของตนเองให้เกิดความยั่งยืนอีกด้วยครับ
นักเรียนมีความรู้ความเข้าใจ และสามารถอธิบายหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงได้อย่างถูกต้อง มีนักเรียนแกนนำประจำฐานการเรียนรู้ทั้งสิบฐาน นักเรียนสามารถถอดบทเรียนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงได้ในทุกฐานการเรียนรู้ เป็นผู้มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ มีความพอเพียง พอประมาณ กระตือรือร้นในการเรียน มีความรับผิดชอบ และมีระเบียบวินัย
กระผม นายเผ่าลาบลุนล่า ได้เรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และยังได้รับโอกาสเข้าศึกษาดูงานที่โรงไฟฟ้าพลังงานน้ำภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และยังได้เข้าร่วมกิจกรรมของทั้ง สิบ ฐานการเรียนรู้ของโรงเรียนอุบลรัตน์พิทยาคม และกระผมยังได้รับโอกาสได้เป็นแกนนำฐานการเรียนรู้น้ำยาล้างมือสมุนไพร และยังได้ออกขับเคลื่อนและออกขยายผลตามโรงเรียนภายในเครือข่าย ซึ่งนักเรียนของโรงเรียนภายในเครือข่าย ก็ได้ให้ความสนใจกับกิจกรรมเป็นอย่างดีครับ
คณะกรรมการสถานศึกษา มีความรู้ ความเข้าใจ ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มีการร่วมประชุม กำหนดนโยบาย และรับทราบบทบาทหน้าที่ของคณะกรรมการสถานศึกษา เป็นบุคคลต้นแบบ ด้านความพอเพียง คอยสนับสนุน ส่งเสริม สถานศึกษา และมีส่วนร่วมในการขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงในสถานศึกษาจนเห็นผล ด้านการจัดสภาพแวดล้อมทางกายภาพ โรงเรียนอุบลรัตน์พิทยาคม มีการบริหารจัดการด้านอาคารสถานที่ เพื่อส่งเสริมการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มีอาคารสถานที่และสิ่งแวดล้อมสะอาด ร่มรื่น ปลอดภัย อาคารสถานที่เพียงพอ และเหมาะสมกับการจัดการเรียนการสอน มีการวางแผนการดำเนินงาน ครูและนักเรียนมีส่วนร่วมในการดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมในสถานศึกษา ผ่านกิจกรรมสวนสวยด้วยมือเรา สวนพ่อพอเพียง และจิตอาสาพระราชทาน โรงเรียนมีแหล่งเรียนรู้และฐานการเรียนรู้ในสถานศึกษา และศึกษาแหล่งเรียนรู้ภายนอกสถานศึกษาตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มีห้องเศรษฐกิจพอเพียงเพื่อจัดแสดงนิทรรศการและผลงานของครูและนักเรียน มีสวนสมุนไพร มีแหล่งเรียนรู้อนุรักษ์พันธุกรรมพืชท้องถิ่นในโรงเรียน มีนักเรียนแกนนำประจำฐานเพื่อถ่ายทอดองค์ความรู้และถอดบทเรียนเกี่ยวกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงทั้งหมด สิบ ฐานการเรียนรู้ ดังนี้ ฐานการเรียนรู้จิตอาสาพัฒนาอบร ฐานการเรียนรู้ต้นกล้าคุณธรรม ฐานการเรียนรู้สืบสานงานศิลป์ ฐานการเรียนรู้รู้รักการออม ฐานการเรียนรู้กีฬาพาเพลิน ฐานการเรียนรู้น้องเดือนรักโลก ฐานการเรียนรู้ดินพองหนีบ ฐานการเรียนรู้กระถางจากใบไม้ ฐานการเรียนรู้ปลาส้มสมุนไพร และฐานการเรียนรู้น้ำยาล้างมือสมุนไพร เพื่อเสริมสร้างอุปนิสัยอยู่อย่างพอเพียง ที่สอดคล้องกับบริบทท้องถิ่น ทางโรงเรียนได้ประสานความร่วมมือกับท้องถิ่น หน่วยงานต่างๆ เพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง นอกโรงเรียน เช่น แหล่งเรียนรู้การทอผ้าในชุมชน ศูนย์ค้ำคูณ ไรเดือนขาว ค่ายเปรมติณสูลานนท์ โรงไฟฟ้าพลังน้ำภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เป็นต้น ความสัมพันธ์กับหน่วยงานภายนอก โรงเรียนมีการประสานสัมพันธ์กับสถานศึกษาต้นแบบด้านเศรษฐกิจพอเพียง และสถานศึกษาอื่นๆ เพื่อศึกษาดูงาน ให้คำปรึกษา คอยสนับสนุน แลกเปลี่ยนเรียนรู้ และเผยแพร่ผลงาน ในการขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ในสถานศึกษา ความสัมพันธ์กับหน่วยงานต้นสังกัด และหน่วยงานภายนอกทั้งภาครัฐและเอกชน โรงเรียนได้รับการสนับสนุนจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาขอนแก่น ในการขับเคลื่อนเพื่อเป็นศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ด้านการศึกษา มีการประสานขอความร่วมมือกับชุมชนในท้องถิ่น หน่วยงานต่างๆ เพื่อสร้างแหล่งเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงให้กับผู้เรียน มีการจัดนิทรรศการการเผยแพร่ผลงาน การเข้าร่วมกิจกรรม แลกเปลี่ยนเรียนรู้ เพื่อขยายผลการดำเนินงานไปสู่องค์กรอื่นอย่างมีคุณภาพ จากผลลัพธ์และความสำเร็จของโรงเรียนอุบลรัตน์พิทยาคม ที่ได้น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงเข้ามาจัดการศึกษา ได้ส่งผลต่อผู้บริหาร คณะครู นักเรียน ชุมชน รวมถึงองค์กรเครือข่าย เกิดสำนึกที่ดีต่อหลักปรัชญา เห็นคุณค่าของความพอเพียง สามารถนำไปประยุกต์ใช้ในการดำเนินชีวิต ทำให้โรงเรียนอุบลรัตน์พิทยาคม มีผลงาน รางวัล เป็นที่ประจักษ์แก่องค์กรอื่น และสังคมดังนี้ รางวัลสถานศึกษา รางวัลสถานศึกษายอดเยี่ยม ประเภทมัธยมศึกษาขนาดกลาง ด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยี เพื่อการเรียนการสอนระดับเหรียญทอง รางวัลทรงคุณค่าสพฐ โอเบกอวอร์ดครั้งที่สิบ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ รางวัลโรงเรียนวิถีพุทธพระราชทาน โล่สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รางวัลสถานศึกษาปลอดภัย ระดับดีเด่น ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รางวัลชนะเลิศ การประกวดระเบียบแถวลูกเสือเนตรนารี ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ประเภทเนตรนารีสามัญรุ่นใหญ่ ระดับจังหวัด และรางวัลชมเชย ระดับประเทศ รางวัลชนะเลิศ การประกวดระเบียบแถวลูกเสือเนตรนารี ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ประเภทเนตรนารีสามัญรุ่นใหญ่ ระดับจังหวัด และเป็นตัวแทนแข่งขันในระดับประเทศ รางวัลชนะเลิศ การประกวดระเบียบแถวลูกเสือเนตรนารี ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ประเภทลูกเสือสามัญรุ่นใหญ่ ระดับจังหวัด และเป็นตัวแทนแข่งขันในระดับประเทศ รางวัลผู้บริหาร นางพัชรินทร์ชัยสมบัติ ผู้อำนวยการโรงเรียนอุบลรัตน์พิทยาคม ได้รับรางวัลชนะเลิศระดับเหรียญทอง รางวัลทรงคุณค่าสพฐ โอเบกอวอร์ดระดับชาติ ครั้งที่สิบ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ผู้อำนวยการสถานศึกษายอดเยี่ยม ระดับมัธยมศึกษาขนาดกลาง ด้านวิชาการ รางวัลครูผู้สอน นางยุวดีแกมชัยภูมิ ได้รับรางวัลรองชนะเลิศระดับเหรียญเงิน รางวัลทรงคุณค่าสพฐ โอเบกอวอร์ดระดับชาติ ครั้งที่สิบ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครูผู้สอนยอดเยี่ยม ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย บูรณาการด้านนวัตกรรม และเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอน นางนิตยาพรกินบุญ ได้รับรางวัลครูต้นแบบ บูรณาการทักษะชีวิต ระดับชาติ จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน โครงการบูรณาการ ยกระดับคุณภาพ ระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน และการส่งเสริมทักษะชีวิต ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รางวัลนักเรียน รางวัลเข็มลูกเสือบำเพ็ญประโยชน์ชั้นที่หนึ่ง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จากสำนักงานลูกเสือแห่งชาติ โรงเรียนอุบลรัตน์พิทยาคม มีความมุ่งมั่นที่จะพัฒนาโรงเรียนให้เป็นศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ด้านการศึกษา ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พร้อมขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อให้ผู้ที่เกี่ยวข้องทุกคน ทุกฝ่าย เป็นบุคคลที่ดี เป็นสังคมที่ดี เพื่อพัฒนาประเทศชาติ สืบไป